นี่ก็เป็นเซตของวันนี้ที่สั่งนะคะ อันนี้ ชาชาเย็นนะคะ แล้วก็ขนมแบบ ญี่ปุ่น หนิงบอกว่ามันแพงเพราะลูกนี่ สวัสดีค่ะ Piyathida ค่ะ วันนี้เราพาคุณมาที่ร้านชานะคะ เป็นร้านชาที่อยู่ที่เขาเอาบ้าน เอ่อ บ้านโบราณของญี่ปุ่นนะคะ มาเป็นรีโนเวทมาเป็นร้านขายชา ซึ่งตรงนี้เราจะขายอาหารเป็นอาหารมังสวิรัติก็เป็นชาเป็นชาพื้น พื้นบ้านของไต้หวันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาคุณมาที่ร้านขายชานะคะ เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่น เป็นร้านอาหารมังสวิรัติค่ะ อยู่ซีเหมินนะคะ เดินออกมาจากประตูสอง เดินตรงมาเลย ที่ซีเปิ่นเยี่ยนฉือนะคะ ร้านจะเปิด ช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่ง มาดูอาหารที่เราสั่งวันนี้ วันนี้นะคะเราก็ ไม่มีคนนะคะ
เมาเมา
เมาท์มอยได้นะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก ร้านเขาจะเอา อาคารที่เป็นอาคารญี่ปุ่นนะคะ มารีโนเวท เดี๋ยวให้ดู อาหารที่เราสั่งในวันนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเซตของวันนี้ที่สั่งนะคะ อันนี้ ชาชาเย็นนะคะ แล้วก็ขนมแบบ ญี่ปุ่น หนิงบอกว่ามันแพงเพราะลูกนี่ น่าจะใช่
มาร้านนี้ต้องกินให้อิ่มก่อนนะคะแล้วค่อยมา
ใช่ค่ะ มาร้านนี้ต้องมาด้วยบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศในร้านดูดีมาก เนี่ยนะคะ ร้านอาหารที่นี่จะขายเป็นของมังสวิรัติ นะคะ ที่สั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชา อูหลงที่เขา เอากลิ่นกุหลาบไปรมควันกับกลิ่นกุหลาบนะคะ แต่ว่าจะเป็นการ ชงชาแบบเย็นนะคะ ใช้น้ำเย็นในการแช่ชาไว้นะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นขนม ญี่ปุ่นนะคะ เป็น แฮนด์เมด ซึ่งเส้นเนี้ยแพงเพราะตัวนี้ บอกได้เลยว่าแพงเพราะตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมี เป็น ขนม เป็นคล้ายๆเยลลี่อะค่ะ ออกแนวแนวญี่ปุ่น ชาหอมมาก ถ้าใครชอบแนวแนวญี่ปุ่นแนะนำมาร้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านนอกของร้านนะคะ ก็สามารถมานั่งข้างนอกได้วันนี้อากาศดีมาก นะคะ แล้วมันก็จะเป็นนี่เป็น เหมือนกับ สนามหญ้าเล็กๆนะคะ เป็นบ้านทรงญี่ปุ่นที่เอามาทำเป็นร้านขายชานะคะ อาหารที่เขาขายก็จะเป็นอาหารพวก เป็นมังสวิรัติ สวยงามมาก ซึ่ง ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูรอบๆสวยงามมากนะคะ คือบรรยากาศดีมาก นั่งข้างนอกก็ไม่ร้อนนะคะ นั่งข้างนอกก็อากาศดี เดี๋ยวให้ดูรอบๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย